ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือ องค์พญานาคที่วัดป่าศรีมงคลรัตนารามนะครับ ซึ่งมีจอมปลวกนะฮะมีจอมปลวกนะครับขึ้นรอบเลยนะฮะขึ้นรอบเลย นะครับขึ้นรอบเลยซึ่งเราก็เคยมา ถ่ายนะครับมาไลฟ์ให้ท่านผู้ชมได้รับชมเมื่อหลายงวดก่อนนะครับ นะงวดนี้เรามาอีกครั้งนะครับเห็นแล้วอุ้ย เห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว เดี๋ยวเห็นยังครับ ตัวเลขชัดเลย ตัวเลขชัดเลยฮะ นี่ไงนี่ไง เลข4หรือเลข7เนี่ย นี่นะ84หรือ878 84หรือ78ก็ได้นะครับเนี่ย นี่นะนี่8นี่7หรือ4เนี่ย ชัดเลยนะครับ อยู่ที่อำเภออุทุมพรจังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นวัด พญานาคนะวัด เหมือนถ้ำพญานาคนะครับ เป็นการจำลองถ้ำ เสมือนจริงเนาะ นะฮะ ซึ่งโดนฝนชะล้างไปแล้วแต่เกิดขึ้นใหม่เนาะนะครับ จอมปลวกก็ยังขึ้นมาใหม่นะ เนี่ย เห็นเป็น3ตัวก็ได้นะเนี่ยเลข3ก็ได้นะ378 348 843เอาล่ะท่านผู้ชม ขอให้โชคดีแล้วกันนะ เดี๋ยวดูส่องดูที่อื่นก่อน มีอยู่จุดเดียวนะที่มองเห็นชัดมากนะครับ เอาละฮะขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ